นั่นมันน้ำอะไรวะ ใช่ ใช่ น้ำมันน้ำอะไร ฉันลองเข้าไปดูดูสิ ว่ามันอร่อยไหม ว้าว คืออะไรเนี่ย อืม น้ำตัวแล้วน่ะ อืม ทิ้ง คนหลบไปก่อน ฉันได้ เป็นอะไรไหมอ่ะ ไม่อ่ะ จะจัดการ มันไปได้ ไม่ มันยกไปไหนอ่ะ ไปไหน ยัดใส่นั้น กัน เฮ้ยมาแล้ว มันมาแล้วอ่ะตัวโคตรใหญ่เลย ตัวไม่ใหญ่อ่ะ ตรงนี้จะมี ตอนนี้ก็มีดาบเหมือนกัน ดาบดาบ ดาบทั้งนั้นเลย มันเวลาจะสวบกันแล้ว เออ แอปเปิ้ล แมน น่าเราไปก่อน ได้ครับพวกแมน แอปเปิ้ลแมน แอปเปิ้ลแมนไปเลย อะไรเนี่ย ไอ้ฟักทองแมน แตงโมแมน ว้า ว้า พอดีไม่มีแบบข้าวโพด เป็นฟักทอง เฮ้ย ตอนนี้มี ตอนนี้จะมีอะไร ปืน โคตรโหดจะมีปืนเป็นเป็นปืนอ่ะ โคตรโหดมันเป็นปืน แย่ละมันมีจริงๆ ไม่โดนเพราะว่ามันยังไม่โดนอีกแล้ว มีตอนนี้เราจะ เออ มีตัวเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นแอปเปิลแล้วก็มันตัวใหญ่ด้วย มาเพื่อจะจัดการพวกนี้ เสียบหน้า แล้วก็เข้าไปอยู่ในน้ำ เข้าไปอยู่ในน้ำ ตาย แต่ ยัง ไม่ ตาย มันยังสี่ มันหายไป แล้วก็ ตัวใหญ่ก็ออกมา เล็กหน่อยเล็กๆอืมเท่านี้ ก็ได้ทำเท่านี้ แล้วก็ลูกน้อง มันเมกับมันมากับลูกน้องเออ มันเนี่ยมันมากับลูกน้อง รวมที่จะจัดการกัน อันนี้ก็มีนะอืม โคตรเยอะ อันนี้ไม่ใช่แอปเปิล อืม แตกไปหนึ่ง ตัวถีบ แตกไปอีกหนึ่ง แตกไปสอง เหลือสาม อืม แตก แตกเกิน อืม มันเข้าไปอยู่ในน้ำเลย มันเข้าไปอยู่ในน้ำมา หลายตัวเลย เออ หลายตัวที่มันต้องสู้ อ่ามันเหลือแค่สองตัวแล้ว อืม อ่าตัว ตัวนี้ก็ เดินมาแล้วก็บุ้งเข้าให้ อ้าวขวาค่ะ แตก นี่คือคนที่ติดอันนี้ น้อยมาก คนเดียว สรุปก็ฝั่งแอปเปิลฝ่ายชนะ ตัวใหญ่รอด ไม่ ไม่ ซัดหน้า แตก ไม่เกือบ ถีบหน้า นอนลงไปนอนกับพื้นแตก เอาล่ะแล้วแค่สองตัวมันเหลือ อีกเยอะมาก ตัวนี้มีพลัง ไม่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไว้ก่อน อืม แตกไปสอง อืม แตก หมด เหลือตัวหนึ่งยังไม่แตก เป็นไงล่ะ แตกแล้วเพราะว่าพลังหมด ตัวนี้มีพลังวิเศษ นี่คือผู้ต่อสู้ แล้วก็ บุ๊บบุ่ม ยังไม่เกิดขึ้น แป๊บเดียวก็เกิดขึ้นละ นี่ ดาบที่มันถืออยู่มันก็ดัน มาเสียบหน้า ใช่ดิ เสียบหน้าตรงๆเลยแบบ เสียบหน้าเลยอะเออ ก็คือแบบเสียบอะแต่แค่ตัวใหญ่ตัวเดียว แต่ดัน ดาบเจ้านั้น ดันมาเสียบหน้า บุ้มเลย ล่วงบุ้ม นี่คือคน จะหยิบดาบ หัวขาด อืม แล้วก็เดี๋ยวมาทำ อืม แอปเปิลดีกว่าชอบแอปเปิลนะ อืมละอืมแอปเปิลล่างไม่ชอบ อืม ชอบแบบตัวใหญ่ๆอ่ะเออ กับ ก๊อปปี้ ไม่ใช่ save save A P P L E Apple ใช่ไหม ใช่ไหม Apple ไม่ ไม่รู้ไง เออคนไม่รู้ อ่ะไปดิไปดิไปดิไป คนนี้ตั้งใจที่จะฆ่าบอสตัวนี้ เลยอยากได้ เลยจะเอาดาบมา แล้วเคลี้ยง ให้มันโดนหัว แล้วก็โดนหัวเต็มๆเยี่ยม โดนหน้า อ่าฮะโดนหน้า นี่คือไททันวิเศษ อืม อย่างนี้อันนี้คือหอก เสียบ ร่วง บุ้ม อืม บุ้ม ลงมา แล้วก็มีตัวนี้มาอีกเนี่ย ซึ่งคนนั้น ก็สามารถเอา นี่อันนี้ก็มาเสียบดีนะมันมีมีด แต่ไม่โดน ไปโดนผักข้างบน อันนั้นก็ไม่สามารถสู้ได้ แต่ดีนะที่ไปโดน ตัวก่อนไม่สามารถล้มลงมาได้ ทำให้มัน มันมีดาบอยู่อันนึง ซึ่ง เยี่ยงมาเสียบหัว แล้วคนนี้เขาก็มีหอก หอกนี่ เตรียมไว้ที่จะจัดการ กับ สัตว์ประหลาด ซึ่งเขาจะไม่มีโยนทิ้ง นี่ก็ใช้ท่านหกสิบเมตร เขารู้วิธีจัดการ คนนี้เขารู้วิธีจัดการก็คือ นี่เสียบตรงนี้เสียบหัวใจมัน เสียบหูมันนั่นแหละ จบแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย